อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับพี่น้องครับ
เน้นหน่อยเน้นหน่อยบ่ใหญ่ดอกคันใหญ่มันสิ
พี่น้องติด พี่น้องทาง ยูทูบ ของเรานะครับสวัสดีครับนี่แหละครับลูกหลานมาเล่นน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ครับเมื่อนี้ครับ อืม บรรยากาศตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสามพอดีครับพี่น้องครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงเที่ยงนะคนเต็มเบิดเลยพี่น้องแถวๆดี พี่น้องตั้งไกลตั้งไกลก็มาแล้วคนหลาย นะครับ อืม
ไอ้ล่ะมึงทายค่ะแม่
เออ อันนี้ เอฟ ซี เน้นหน่อยวันเห็นเลี้ยวเห็นเน้นหน่อยไว้แล้วกัน อ่าครับคนก็ลอยน้ำมาหาเลยครับ
เจอแล้วครับ
มันมื่อนี้อ่า จิ้วหน่อยนี่ท่านก่อนกับมาครับพญาห้าครับหลวงพ่อเขาแหงนะครับ อันมากันแค่นี้ครับว่าหลาย บรรยากาศสันอ่างนะครับทั้งคน ทางนี้ก็ลูกหลาน มาเล่นน้ำครับ อ่าโอ้ตะเย็นเนาะ ทั้งเด็กหน่อยทั้งผู้เฒ่าแล้วครับหลาย บรรยากาศคนก็เริ่มสิทยอยทยอยมาแล้วครับ โอ้ทยอยกลับบ้านแล้วครับเพราะว่า บางคนก็มาตั้งแต่สี่โมงห้าโมงครับกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็โอ้กลับบ้านไปธุระธุลัง อืม นั่งดนกับเปียงเงินพนักงานเราว่านะครับ ธรรมดาครับ พักผ่อนหย่อนใจกินข้าวกินน้ำ โซเลเสวนากัน ลำพุงใหญ่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ครับพี่น้องอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องที่มากอะออกจาก ออกจากอ่างเมื่อออกจากอำเภอหนองพอกมาทางผ่านย่อยแล้วก็มาเลี้ยวซ้าย อ่าบริเวณบ้านเราคุ้มมั่นนะครับตามป้ายภูเขาทองนะครับอำเภอภูเขาทองนะครับเลี้ยวเข้ามาประมาณสิบโลเลยแหละครับอืม ก็ดี พ่อบ้านหน้าคำคาอยู่กลางขัวมือนะครับพี่น้องก็ลองลองถามคนแถวนั้นเบิ้งนะครับการที่มาเที่ยวนะครับช่วงนี้ น้ำกำลังดีครับ น้ำใส นะครับอืม อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำใสนะครับ อืม โอ้ร้องเพลงกระมวลเล็กหน่อย โอ้นะ ทางนี้ก็ หมอนี่โอ้ย เห็นผู้สาวน่ะก็ขี่ ยางมาหาแต่แล้วเพิ่นน่ะ บ่กล้าเขามาหาเขาจับ เอาไปไม้นี่แหละคันแม่นเนาะ พี่ก็เป็นสันเขื่อนครับพี่น้องมอไซค์แตกวุ่นๆวันๆนะครับ มีเรือมีหยังให้พายให้เล่นนะครับก็ระมัดระวังกันกันแล้วกันเด้อผู้ใดมากก็เลย อืม ก็มีข่าวมีข้าวอุบัติเหตุอืมก็บ่ดูดอกพี่น้องห่างๆก็ได้ยินเที่ยหนึ่งก็ธรรมดาครับเพราะว่าที่อยู่ไสนะครับ อ่าครับผม พี่น้องทั้งนี้ก็มาเนี่ยนะครับ ผู้สาวครับผู้สาวอืม โอ้คนละเอียดมีแต่ผู้งามๆโกโก้เนาะ เออ